สิบสาม สิบสามตุลาก็
ครับ
นอน นอนโทรศัพท์หรือนอนอ่านหนังสืออยู่จำไม่ได้บนเตียงนะฮะ
ครับ
ก็ นอนไปสักพักมันก็มีความรู้สึกว่าที่ก้นตอนนี้มันแฉะๆเหมือนเหมือนมีน้ำเปียก
เรานอนอยู่แต่ก้นเราเองเรารู้สึกทำไมมันมีแฉะๆครับ
ๆฮะ เราก็เอี้ยวตัวดูเงี้ยเอี้ยวตัวดูมันก็ว่า มันก็มีสีแดงเต็มมาเลยคือเลือดเลือดเลือดเต็ม
เลือดไหลมา
เลือดเต็มเลย
ที่ที่นอน
ที่ที่นอนฮะ ก็ ก็ตกใจก็สะดุ้งก็ลุกขึ้นยืน พอลุกขึ้นยืนปั๊บเนี่ย ไอ้เลือดที่มัน มันนองอยู่แล้วมันมันก็มันก็ไหลโจกลงมาเป็นเป็นแบบเหมือนเหมือนท่อแตกเลยฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
บางทีไหล
กลัวตายไหมครับ
ผมว่าผมผ่านการกลัวตายไปแล้วนะ
ตอนไหน
ผ่านผ่านช่วงกลัวตายแล้วผมคิดว่า
ตอนไหนครับ
ช่วงกลัวตายของผมก็คือน่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยที่ที่ผมนอน ผมนอนอยู่แล้วผมยังไม่รู้ว่า ผมจะทำไงกับชีวิตผมจะทำไงกับ ลูกเมีย นะ ช่วงที่นอนคิดว่า ตัวเราเนี่ยโอเคผมก็ยังไม่ได้มีอะไรครบสิ่งทุกอย่างอย่างที่ ตั้งใจ แฟนผมก็ยังไม่ได้ว่า มีงานมีมีหลักฐานทำอะไรลูกก็ยังคนโตก็เพิ่งสิบสี่ขวบคนเล็กเพิ่งเจ็ดขวบยังเรียนไม่จบ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ที่ผมคิดมากที่สุด ถามกลัวตายไหมกลัวเพราะกลัวถ้าเกิดเราตายตอนนี้ เขาจะอยู่กันยังไง ผมมีประกันชีวิตส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็มันก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองมันมันช่วยอะไรไม่ได้เยอะ ใช่ไหมฮะแต่ว่า ถามว่ากลัวตายนะโอเคช่วงนั้นน่ะกลัวไหมกลัวกลัว กลัวในช่วงนั้นแล้วผมก็พยายามจะทำทำทำยังไงแล้วแล้วเราจะทำยังไง เราต้องบอกเราเราต้องอยู่ ไม่รู้นะมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราต้องทำใจเข้มแข็งเพื่อให้มันอยู่ ให้มันรอดให้มันรอดเพื่อให้เราเราดูแลให้ตรงนี้ให้เสร็จเสร็จสิ้นก่อน แล้วค่อยจะจะเป็นไงก็ช่างมันละ ในช่วงนั้นก็คิดว่ามันผ่านช่วงนั้นมาแล้วซึ่งตอนนี้ผมก็
ทำมาหมดแล้วนี่ทำอะไรบ้าง
ก็ทั้งคีโมทั้งฉายแสง
คีโมก็ทำฉายแสงก็ทำ
ครับ
ท่านโทษนะครับเขาว่ามันแพงมากใช่ไหมครับทำไอ้พวกนี้
ครับ ครับหมดหมดหมดตัวกันเลยฮะหมดหมดตัวกันเลยเรียกว่า
คีโมนี่เข็มหนึ่งห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาท
ห้าหมื่นเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ อันนั้นคือยาตัวหนึ่งการให้คีโมครั้งหนึ่งอาจจะมียาอีกสองสามชนิดอันนี้หนึ่งชนิดนะคะที่แพงที่สุดนี่ที่ยกตัวอย่างว่าที่พี่อิฐเคยได้รับนะคะแล้วก็ในในการให้หนึ่งครั้งเนี่ย มีเจ็ดหมื่นบาท
ห้ามตายนะ
เจ๊บอกเขาว่า หนูเลี้ยงลูกไม่ได้นะคะ พี่ต้องอยู่รับผิดชอบกับหนู พี่ตายไม่ได้
ห้ามตายตายไม่ได้หนูเลี้ยงลูกไม่ได้
ความห่วงนี่ผมว่ายังไงมันไม่มีทางหมดไปฮะ แต่ว่า ถึงวันหนึ่งถ้าเกิดผม มีทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ว่าเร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 าจะทำให้เขาเนี่ย เพราะว่า ตั้งแต่อยู่เขามาสิบห้าปีเนี่ย เราเป็นคน เราเป็นคนหาตลอดนะนั้นเราก็เราก็ต้องเป็นคนหา เรายังไม่มั่นใจว่าก็จะหาเงินได้เลยแบบได้ขนาดเราอะไรเงี้ยในอดีตที่ผ่านมานะ
อืม
แล้วมันการรักษาต้องใช้เงินเยอะเราก็หมดไปแล้วอะไรเงี้ย ทำยังไงให้เราจะมีอีกสัก ก้อนที่ดูแลเขาได้ไปจน ลูกเรียนจบหรืออะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือความห่วงที่ที่ผมแล้วที่อย่างที่บอก ตอนแรกเนี่ยผม ผมคิดว่าไม่มีใครเอา แล้ว
เฮียฮอไปเยี่ยมค่ะ
แต่ว่าเฮียฮอ อาร์ เอส นะครับก็ไปเยี่ยมนะครับ
ซอไปเยี่ยม
แล้วก็เฮียฮอเห็นสภาพของคุณอิทธิเฮียฮอก็บอกว่า นึกไม่ถึง คิดไม่ออก แล้วเฮียฮอก็บอกว่า